ทำไมคนแก่ที่มีเงินถึงลูกหลานรักมากกว่าคนแก่ที่แสนดีแต่ไม่มีเงิน เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคนแก่บางคนแค่เดินเข้าบ้าน ลูกหลานก็รีบลุกไหว้ รีบประคอง รีบเอาน้ำมาให้ แต่คนแก่อีกคนที่ใจดี พูดเพราะ เมตตาทำดีกับทุกคนมาตลอดชีวิต กลับถูกมองข้าม คำตอบที่หลายคนไม่กล้าพูด ไม่ใช่เรื่องความดี แต่เป็นเรื่องเงิน หลายครอบครัวรักคนแก่ไม่เท่ากัน ทั้งที่เขาก็แก่เหมือนกัน บางคนเป็นที่รักมากจนเหมือนสมบัติของบ้าน บางคนถูกมองเป็นแค่คนแก่ในบ้าน ทั้งที่คนหนึ่งอาจแสนดีเหลือเกิน ส่วนอีกคนอาจไม่ได้พูดหวานอะไรเลยด้วยซ้ำ วันนี้เราจะมาคุยกันตรงๆ แบบไม่โลกสวย เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้สูงอายุ แต่มันสะท้อน ‘ธรรมชาติของมนุษย์’ ‘โครงสร้างสังคม’ ‘ความกตัญญูที่มีเงื่อนไข’ และ ‘ความรักที่บางครั้งถูกผูกด้วยผลประโยชน์ คำถามคือ แล้วมันผิดไหมที่ลูกหลานรักคนแก่ที่มีเงินมากกว่า หรือแท้จริงแล้ว ระบบสังคมทำให้เราต้องเป็นแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว ลองคิดภาพตามนะครับ คุณมีปู่ย่าตายายสองแบบในชีวิต แบบแรก ใจดีมาก ไม่เคยด่าหลานเลย สอนให้คุณเป็นคนดี อยู่ข้างคุณในวันที่คุณล้ม ให้กำลังใจในวันที่คุณหมดหวัง แต่ไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ แบบที่สอง พูดน้อย ไม่ค่อยแสดงออก ไม่กอด ไม่พูดหวาน แต่มีบ้าน มีที่ดิน มีมรดก แค่เปรยๆว่า อนาคตฝากหลานนะ ทุกคนก็พร้อมดูแลเป็นพิเศษ แล้วคุณเคยถามตัวเองไหมครับว่า เรารักเขา หรือเรารักสิ่งที่เขาให้เราได้ เพราะในความจริงที่โหดร้ายของสังคม คนที่ยังให้ได้มักถูกปฏิบัติอย่างมีคุณค่ามากกว่าคนที่ดีแต่ให้ไม่ได้ และนี่คือคำถามสำคัญของคลิปวันนี้ เราดูแลเขาเพราะหัวใจ หรือเพราะอนาคตที่เขาการันตีให้เราได้ ถ้าคุณเคยเห็นภาพนี้ในบ้านตัวเอง ในครอบครัวญาติ หรือแม้แต่ในสังคมรอบตัว คลิปนี้จะทำให้คุณเข้าใจความจริงที่ไม่ค่อยมีใครพูดออกใหม่ เพราะวันหนึ่งทุกคนก็ต้องแก่ และวันนั้นคุณอยากให้คนรักคุณ เพราะคุณเป็นใคร หรือเพราะคุณมีอะไรให้เขา ถ้าคำตอบยังไม่ชัด มาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ
ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข versus ความรักแบบมีเงื่อนไข ความรักเป็นคำที่ฟังดูสวยงาม อบอุ่น และศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะในครอบครัว เรามักถูกสอนว่า ครอบครัวต้องรักกันโดยไม่หวังอะไรตอบแทน แต่ในความเป็นจริง ความรักของมนุษย์ไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว และไม่ได้ทำงานด้วยหัวใจล้วนๆเสมอไป นักจิตวิทยาแบ่งความรักออกเป็นสองประเภทใหญ่ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมอย่างชัดเจน คือความรักแบบไม่มีเงื่อนไข และความรักแบบมีเงื่อนไข ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข คือการรักโดยไม่ขึ้นกับสิ่งที่อีกฝ่ายมีหรือทำ รักเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา รักเพราะความผูกพัน ความทรงจำ และความดีที่สั่งสมมานาน เป็นความรักที่พบได้มากในความสัมพันธ์จากบนลงล่าง เช่น พ่อแม่รักลูกในวันที่ลูกยังช่วยตัวเองไม่ได้ หรือปู่ย่าตายายบางคน รักหลานโดยไม่สนว่าโตมาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ขอแค่เห็นเขาเติบโตอย่างปลอดภัยก็พอแล้ว ความรักแบบนี้ไม่ต้องการรางวัล ไม่ต้องการการันตี ไม่ต้องการหลักประกัน เป็นความรักที่ทนต่อการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมากที่สุด แต่ความรักแบบมีเงื่อนไขทำงานต่างกันโดยสิ้นเชิง มันคือการรักที่ขึ้นกับสิ่งที่อีกฝ่ายตอบสนองให้เราได้ อาจเป็นความภูมิใจ ความมั่นคง ความปลอดภัยทางเศรษฐกิจ โอกาสทางสังคม หรือผลประโยชน์ในอนาคต เช่น เราให้ความสำคัญกับคนที่ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า หรือพึ่งพาได้ และยิ่งเขามีทรัพยากรที่ช่วยยกระดับชีวิตเราได้ ความสำคัญก็ยิ่งถูกหล่อเลี้ยงด้วยแรงจูงใจแฝงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยว่า นี่ไม่ใช่ความรักบริสุทธิ์ แต่เป็นความรักที่สมองสร้างขึ้น เพื่อรักษาความได้เปรียบของชีวิต ในวันที่คนแก่ยังให้ได้ เขามักได้รับความรักแบบมีเงื่อนไขมากกว่า แต่เมื่อให้ไม่ได้ ระบบความสัมพันธ์อาจเปลี่ยนทันที และนี่คือจุดที่เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองให้ชัดว่า ความรักที่เราแสดงออกนั้น เกิดจากหัวใจ หรือเกิดจากเงื่อนไขที่เราไม่เคยสังเกตมาก่อนกันแน่
สังคมไทยกับคุณค่าคนที่ผูกกับการพึ่งพาได้ สังคมไทยเป็นสังคมที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากกว่าสังคมตะวันตกที่เน้นปัจเจกบุคคล เราเติบโตมากับคำว่าบุญคุณ ความกตัญญู การตอบแทน และการดูแลกันในครอบครัว แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความงดงามเหล่านี้คือ ระบบการตีคุณค่าคนที่ผูกกับการเป็นผู้ให้ และการพึ่งพาได้ โดยเฉพาะในบริบทครอบครัว ในอดีตผู้สูงอายุมีสถานะสูงมากในบ้าน เพราะพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ให้คำสอน แต่ยังเป็นผู้ให้ความมั่นคงอย่างแท้จริง บ้าน ที่ดิน ทรัพย์สิน และรายได้ของครอบครัวจำนวนมาก ถูกถือครองโดยคนรุ่นปู่ย่าตายาย พวกเขาคือศูนย์กลางของอำนาจการตัดสินใจ เป็นผู้กำหนดทิศทางชีวิตลูกหลานโดยไม่ต้องพูดเสียงดัง เพราะทุกคนต้องพึ่งพาเขา และเมื่อพึ่งพาได้เท่ากับมีคุณค่า คนแก่จึงถูกมองเป็นร่มโพร่มไทรของบ้านอย่างสมศักดิ์ศรี แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยน เศรษฐกิจแข่งขันสูงขึ้น ค่าครองชีพเพิ่มขึ้น โอกาสทางการเงินกระจุกอยู่ในระบบทุนและคนวัยทำงาน ทำให้ความสัมพันธ์จากผู้ให้ผู้รับชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ลูกหลานที่ต้องแบกภาระของชีวิตมากขึ้น จึงเริ่มประเมินคุณค่าคนจากสิ่งที่ความสัมพันธ์นั้น ช่วยลดความเสี่ยงชีวิตให้เขาได้หรือไม่โดยไม่รู้ตัวเลยว่า เกณฑ์นี้กำลังกดทับคนแก่ที่ไม่มีทรัพย์สินให้พึ่งพา ดังนั้นในหลายครอบครัว คนที่ยังให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเงิน โอกาส หรือหลักประกันในอนาคต จะถูกปฏิบัติด้วยความสำคัญมากกว่า คนที่ดีแต่ต้องถูกรับการดูแล เพราะในสายตาเชิงโครงสร้างสังคมไทย การพึ่งพาได้คือสกุลเงินทางความสัมพันธ์ที่ทรงอิทธิพลที่สุด แม้จะไม่เคยถูกพูดออกมาตรงๆก็ตาม
จิตวิทยาเชิงผลประโยชน์และความปลอดภัย ถ้าตัดเรื่องศีลธรรมออกก่อน แล้วมองด้วยเลนส์จิตวิทยา ความรักและการให้ความสำคัญของมนุษย์จำนวนมาก ถูกขับเคลื่อนโดยกลไกพื้นฐานของสมองสองระบบใหญ่ คือการแสวงหาความปลอดภัย security seeking และการเพิ่มโอกาสได้ประโยชน์สูงสุด benefit maximization ซึ่งเป็นสัญชาตญาณที่ช่วยให้มนุษย์อยู่รอดมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ ระบบแรกคือความปลอดภัย มนุษย์จะผูกพันกับคนหรือสิ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงชีวิตได้ เช่น มีที่อยู่ มีทรัพยากร มีอำนาจ มีเครือข่าย หรือให้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจได้ คนแก่ที่มีเงินหรือมรดก จึงถูกจัดให้อยู่ในหมวด แหล่งความปลอดภัยของครอบครัว แม้เขาจะไม่ได้พูดหรือแสดงออกมาก แต่การมีอยู่ของเขาทำให้อนาคตของลูกหลานดูไม่ว่างเปล่า ความสัมพันธ์จึงถูกปกป้องเป็นพิเศษ เพราะสมองมองว่าการรักษาคนคนนี้ไว้ เท่ากับการรักษาทางรอดของชีวิต ระบบที่ สอง คือผลประโยชน์ ซึ่งไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัวอย่างโจ่งแจ้ง แต่เป็นการประเมินโดยอัตโนมัติว่า ความสัมพันธ์นี้ให้อะไรเรากลับมาได้บ้าง เช่น โอกาส เงิน ความสะดวกสบาย การยอมรับทางสังคม หรือแม้แต่คำว่า ถ้าดูแลเขาดี เราจะเป็นคนดีในสายตาคนอื่น ก็ถือเป็นผลประโยชน์เชิงสัญลักษณ์เช่นกัน คนแก่ที่แสนดีแต่ไม่มีเงิน อาจให้สิ่งสำคัญทางใจ แต่ไม่ได้ให้สิ่งที่สมองตีเป็นรางวัลที่ชัดเจนทำให้ความสำคัญที่ได้รับลดลำดับลงอย่างเงียบๆ เมื่อสองระบบนี้ทำงานพร้อมกัน คนที่ให้ทั้งความปลอดภัยและรางวัลชัดเจน จะได้รับการแสดงออกของความรักมากกว่า ไม่ใช่เพราะเรารู้สึกมากกว่าเสมอไป แต่เพราะสมองสั่งให้เราจัดลำดับความสัมพันธ์ตามสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตปลอดภัย และได้ประโยชน์ที่สุด และนี่คือรากลึกของพฤติกรรมที่หลายบ้านไม่เคยพูดออกมา แต่เกิดขึ้นจริงทุกวัน
ความกตัญญูที่ถูกตีความผิด คำว่ากตัญญูในสังคมไทยถูกยกให้เป็นหนึ่งในคุณธรรมสูงสุดของครอบครัว เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กว่า ต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ต้องเลี้ยงดู ต้องดูแล ต้องไม่ทอดทิ้ง และภาพจำของความกตัญญูที่ดีในยุคปัจจุบัน มักถูกแปลออกมาเป็นตัวเงิน หรือวัตถุที่จับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนหลายคนเผลอเชื่อไปแล้วว่า นี่คือความหมายจริงของมัน
หลายครอบครัวตั้งสมการโดยไม่รู้ตัวว่า เลี้ยงดูต้องโอนเงินทุกเดือน ตอบแทนต้องซื้อของราคาแพงให้ ดูแลต้องให้ชีวิตเขาสบายทางวัตถุ กตัญญูต้องให้กลับมากกว่าที่เขาให้มา พอความกตัญญูถูกวัดด้วยมูลค่าทางการเงิน แทนมูลค่าทางจิตใจ ผลลัพธ์จึงโหดร้ายกับคนแก่ที่ไม่มีเงิน แม้เขาจะเคยเป็นผู้ให้ทางใจมาตลอดชีวิต เช่น ให้ความรัก ให้เวลา ให้คำสอน ให้การปกป้อง ให้พื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ แต่สิ่งเหล่านี้ถูกจัดอยู่ในหมวดประเมินค่าไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี ไม่ใช่โฉนด ไม่ใช่ทรัพย์สินที่ส่งต่อได้ง่าย ๆ ทั้งที่ความหมายแท้จริงของความกตัญญูคือ การระลึกถึงคุณ ไม่ใช่การชำระคืนเป็นเงิน คือการดูแลตามกำลัง ไม่ใช่การตอบแทนจนตัวเองพัง และคือการไม่ทอดทิ้ง แม้ไม่ได้อะไรกลับมา แต่เมื่อสังคมเร่งรีบและกดดันทางเศรษฐกิจ ความกตัญญูจึงถูกอัปเกรด ให้มีเงื่อนไขแฝง กลายเป็นธุรกรรมทางความสัมพันธ์ มากกว่าคุณธรรมจากหัวใจ ความกตัญญูที่แท้จริง ไม่ได้ถามว่าเขาให้อะไรเราได้อีก แต่ถามว่าเราเห็นคุณของเขาอยู่ในใจไหม และคำตอบนี้ต่างหากที่เป็นตัวชี้วัดคุณค่าความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ตัวชี้วัดมูลค่ามรดกในอนาคต
เศรษฐศาสตร์ครอบครัวกับผู้ให้มีอำนาจ ในทางเศรษฐศาสตร์ ความสัมพันธ์ในครอบครัวสามารถอธิบายได้ด้วยโครงสร้างอำนาจการให้และการพึ่งพา ซึ่งทำงานคล้ายระบบแลกเปลี่ยนแบบไม่เป็นทางการที่ไม่ได้มีสัญญา แต่ทุกคนรับรู้กติกาโดยปริยายว่า ผู้ให้ทรัพยากรได้มากกว่า เท่ากับผู้มีอำนาจต่อรองสูงกว่า แม้เขาจะไม่ต้องทวงถามหรือออกคำสั่งตรงๆก็ตาม ในครอบครัว ทรัพยากรที่มีอิทธิพลที่สุดคือ เงินและสินทรัพย์ เพราะเป็นสิ่งที่แปลงเป็นความมั่นคงของชีวิตได้ทันที เช่น บ้าน ที่ดิน เงินเก็บ หรือความสามารถในการสนับสนุนทางการเงิน คนแก่ที่มีเงินจึงยังคงสถานะผู้ให้อยู่ในระบบครอบครัวทำให้เขามีอำนาจเชิงโครงสร้าง คือต้องไม่ต้องพูดมาก แต่คำพูดมีน้ำหนัก ความเห็นได้รับการรับฟัง และการดูแลเขาถูกมองว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนทางความสัมพันธ์ในระยะยาว เพราะทุกคนรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาอาจให้ผลตอบแทนในอนาคตได้ ในทางกลับกัน คนแก่ที่ไม่มีเงิน แม้จะให้ความรัก ความเมตตา หรือการสนับสนุนทางอารมณ์อย่างมหาศาล แต่สิ่งที่เขาให้แปลงเป็นหลักประกันทางเศรษฐกิจไม่ได้ทำให้สถานะของเขาในระบบความสัมพันธ์ เปลี่ยนจากผู้ให้เป็นผู้รับการสงเคราะห์โดยอัตโนมัติ และเมื่อเข้าสู่หมวดผู้รับ อำนาจต่อรองจะลดลงทันที ลูกหลานจึงเผลอปฏิบัติต่างกัน เพราะสมองเศรษฐกิจของมนุษย์มองว่า ควรรักษาความสัมพันธ์กับผู้ให้ที่ค้ำอนาคตได้ มากกว่าผู้ให้ที่ค้ำได้แค่ความรู้สึก
นี่ไม่ใช่เรื่องความดีหรือความเลว แต่เป็นกฎที่ระบบกำหนดให้ คุณค่าคนถูกผูกกับความสามารถในการให้สิ่งที่ช่วยให้ชีวิตลูกหลานง่ายขึ้น และเมื่อผู้ให้มีอำนาจ การดูแลเขาจึงไม่ใช่แค่ความรัก แต่เป็นดุลสมการทางเศรษฐกิจครอบครัว ที่ทำงานเงียบๆใต้หลังคาบ้านทุกหลัง โดยไม่เคยถูกเขียนไว้ที่ไหนเลย
นิสัยของคนที่เกษียณอย่างมีความสุข เราจะพบสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันแทบทุกคนครับ ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี แต่เป็นนิสัยที่เขาฝึกไว้ก่อนถึงวันเกษียณ นิสัยเหล่านี้คือระบบปฏิบัติการชีวิตที่ทำให้เขาใช้ชีวิตได้ดี แม้จะไม่มีงาน ไม่มีตำแหน่ง และไม่มีเงินเดือนแล้วก็ตาม เรามาดู สิบ นิสัยสำคัญที่พบได้บ่อยในคนเกษียณอย่างมีความสุข หนึ่ง มีวินัยกับเวลา เขาไม่ปล่อยให้วันไหลไปเรื่อยๆ แต่ออกแบบวันของตัวเอง มีตารางเช้าบ่ายเย็น มีแพลนรายสัปดาห์ และตั้งเป้ารายปีเหมือนสมัยทำงาน แต่เปลี่ยน เค พี ไอ จากงานมาเป็น เค พี ไอ ของชีวิตแทน เช่น สุขภาพ ความสัมพันธ์ การเรียนรู้ และความสุขส่วนตัว สอง บริหารเงินเป็นระบบไม่ใช่ก้อน เขาไม่มองเงินเป็นยอดรวมเฉยๆ แต่มองเป็นแหล่งรายได้ที่ยังทำงานอยู่ กระจายความเสี่ยง ตั้งกฎการใช้ เผื่อเงินเฟ้อ และมีเงินสำรองสุขภาพแยกไว้ชัดเจน ใจเลยไม่แกว่งตามยอดเงินที่ลดลงในแต่ละเดือน สาม มีเหตุผลให้ตื่น คนมีความสุขจะไม่ตื่นเพราะต้องทำงาน แต่ตื่นเพราะมีบางอย่างที่อยากทำ อาจเป็นการออกกำลังกาย ดูแลหลาน อ่านหนังสือ รดน้ำต้นไม้ ทำงานชุมชน หรือส่งต่อความรู้ สิ่งเล็กๆเหล่านี้ทำให้สมองรู้สึกว่าชีวิตยังมีทิศทาง สี่ ดูแลสุขภาพก่อนจะป่วย เขาไม่รอให้หมอสั่ง แต่ตรวจสุขภาพประจำ ควบคุมอาหาร เคลื่อนไหวร่างกายทุกวัน ฝึกการทรงตัว กล้ามเนื้อ และการหายใจ เพราะเขารู้ว่าสุขภาพคือรากฐานของความสุข และเป็นบิลที่แพงที่สุดถ้าไม่ดูแล ห้า สร้างสังคมใหม่ ไม่ปิดตัวเอง เขามีชุมชนของตัวเอง กลุ่มเพื่อน ชมรมกิจกรรม วัด งานอาสา หรือ community ออนไลน์ เพราะความสุขจะเติบโตได้ดี เมื่อมีบทสนทนาและผู้คนให้แลกเปลี่ยน หก ไม่หยุดเรียนรู้ สมองที่ active คือสมองที่มีความสุข เขาเรียนภาษา เรียนทักษะใหม่ เรียนใช้เทคโนโลยี หรือเรียนสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับงานเลย แค่เพื่อความสนุกของการเติบโต เจ็ด ไม่เปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่น เขารู้ว่าเกษียณที่ดีที่สุด คือเกษียณในแบบของตัวเอง ไม่ใช่ตามมาตรฐานคนอื่น เลยไม่ทุกข์กับสิ่งที่ตัวเองไม่มี แต่สุขกับสิ่งที่ตัวเองมี แปด ให้ได้โดยไม่หวังผลตอบแทน การให้ทำให้เกิดคุณค่าแบบใหม่ ที่ไม่ต้องมีตำแหน่งมารองรับ มันคือคุณค่าที่มาจากการมีตัวตนที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น
เก้า. ยืดหยุ่นกับชีวิต หัวเราะกับความไม่ perfect ไม่เครียดกับแผนที่ไม่เป็นไปตามแผน เพราะเขาไม่ได้ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครแล้ว เขาแค่ต้องมีความสุขกับชีวิตให้เป็น สิบ. รู้จักคำว่า พอแล้ว และดีพอแล้ว นี่คือนิสัยของใจครับ ไม่ใช่ของกระเป๋าเงิน เขาพูดกับตัวเองเป็น ขอบคุณตัวเองเป็น และให้รางวัลตัวเองเป็น ด้วยความสงบง่ายๆในทุกวัน สรุปของบทนี้ เกษียณอย่างมีความสุข เท่ากับชนะที่นิสัย ไม่ใช่ชนะที่ตัวเลข ตัวเลขตั้งเป้า แต่นิสัยพาไปถึง ถ้าคุณเริ่มฝึกนิสัยเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ วันแรกของการเกษียณจะไม่ใช่วันที่คุณกลัวอนาคต แต่จะเป็นวันที่คุณพูดกับตัวเองได้เต็มปากว่า ในที่สุด ชีวิตของฉันจริง ๆ แล้ว
เงินไม่ได้ซื้อความรัก แต่กำหนดพฤติกรรมการแสดงความรัก หลายคนพูดประโยคคลาสสิกว่า เงินซื้อความรักไม่ได้ ซึ่งในเชิงความรู้สึกมันอาจจะจริง แต่ในเชิงพฤติกรรมและโครงสร้างความสัมพันธ์ เงินมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้ง ต่อวิธีที่มนุษย์แสดงออกมากกว่าที่เรายอมรับกันตรงๆ เพราะเงินไม่ใช่แค่ทรัพยากร แต่มันคือตัวกำหนดแรงจูงใจ motivation driver ที่ชัดที่สุดของระบบครอบครัวและสังคม เมื่อผู้สูงอายุมีเงิน เขาจะยังคงสถานะผู้ให้อยู่ในสมการความสัมพันธ์ทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่า การดูแลเขาไม่ใช่ภาระ แต่เป็นการรักษาแหล่งความมั่นคงของบ้าน ดังนั้นพฤติกรรมที่ตามมาจึงดูเหมือนรักมากกว่า เช่น รีบให้เกียรติ ใช้เวลาด้วยมากกว่า อดทนมากขึ้น ใส่ใจรายละเอียดมากขึ้น พูดจาดีขึ้นโดยอัตโนมัติ และพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เพราะสมองมองว่าต้นทุนของการเสียความสัมพันธ์นี้สูง แต่เมื่อคนแก่ไม่มีเงิน แม้จะมีความรักเต็มหัวใจ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เงินทำให้แรงจูงใจในการแสดงออกลดลง ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะสมองมนุษย์มักไม่ลงทุนพลังงานกับความสัมพันธ์ที่ไม่ให้รางวัลเชิงระบบที่ชัดเจน การแสดงออกจึงดูน้อยกว่า เช่น ฟังเขาน้อยลง ตอบสั้นลง ใช้เวลาด้วยลดลง มองเป็นเรื่องจู้จี้ และรู้สึกว่าการดูแลดึงทรัพยากรชีวิตตัวเอง ดังนั้นเงินไม่ได้สร้างความรักเสมอไป แต่มันสร้างเงื่อนไขให้ต้องรักษาความสัมพันธ์ และลดความเสี่ยงของผู้ดูแลทำให้พฤติกรรมที่แสดงออกดูเหมือนรักมากกว่า ทั้งที่ความรักจริงอาจไม่ได้ต่างกันเลย นี่คือความจริงที่เราไม่ค่อยพูด แต่เกิดขึ้นในระดับกลไกสมอง และระบบความสัมพันธ์ทุกวัน
ความสัมพันธ์แบบมรดกเชิงสัญลักษณ์ เมื่อพูดถึงคำว่ามรดก ภาพแรกที่คนส่วนใหญ่คิดถึงคือ เงิน บ้าน ที่ดิน หรือทรัพย์สิน เพราะมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ วัดเป็นตัวเลขได้ และส่งต่ออย่างเป็นรูปธรรม แต่ในความสัมพันธ์ของครอบครัวยังมีมรดกอีกประเภทหนึ่งที่มีพลังมาก แม้จะมองไม่เห็นด้วยตา นั่นคือ มรดกเชิงสัญลักษณ์ symbolic legacy ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุส่งต่อให้ลูกหลานในรูปของคุณค่า ความทรงจำ ตัวตน และความหมายของชีวิตมากกว่าวัตถุ มรดกเชิงสัญลักษณ์มีหลายรูปแบบ เช่น คำสอนที่ฝังอยู่ในวิธีคิดของหลาน แบบอย่างของความอดทน ความซื่อสัตย์ และความเมตตา เรื่องเล่าประจำบ้านที่ทุกคนจดจำร่วมกัน ประโยคสั้นๆ ที่ช่วยชีวิตในวันที่หลานล้ม หรือแม้แต่วิธีที่เขาปฏิบัติกับคนอื่น จนกลายเป็นมาตรฐานความเป็นมนุษย์ของครอบครัว แต่ความต่างที่โหดร้ายคือ มรดกแบบนี้ต้องถูกเล่า ต้องถูกส่งต่อด้วยคำพูด ต้องถูกย้ำซ้ำในเรื่องราว ถ้าไม่มีคนพูดถึง มันจะค่อยๆเลือนหายเหมือนไม่เคยมีอยู่เลย ต่างจากเงินที่ไม่ต้องมีคนเล่า ทุกคนก็รู้คุณค่าของมันโดยอัตโนมัติ ในหลายบ้าน คนแก่ที่มีเงินจึงถูกจดจำเพราะสิ่งที่เขามอบไว้ แต่คนแก่ที่ดีและไม่มีเงิน มรดกที่เขาให้ทางใจกลับถูกมองไม่ชัด เพราะมันไม่มีเอกสาร ไม่มีราคา ไม่มีหลักฐานเชิงรูปธรรม สิ่งที่เขาให้จึงหายไปในอากาศของความคุ้นชิน สุดท้าย ความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่สุดไม่ได้ผูกกับมรดกที่มากที่สุด แต่ผูกกับมรดกที่ถูกจดจำมากที่สุด และมรดกที่ถูกจดจำมากที่สุด มักไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเสมอไป แต่เป็นสิ่งที่ถูกเล่าซ้ำจนกลายเป็นตำนานของหัวใจในครอบครัว